สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Living Out Loud by Estopolis วันนี้นะฮะพามาชมบ้านจากแสนสิริกันนะครับผมกับ Kanasiri ราชพฤกษ์ สามสี่หก นั่นเองนะฮะ และยังเดินทางได้ง่ายนะฮะด้วยถนนใหญ่ราชพฤกษ์นะครับถนนราชพฤกษ์ สามสี่หก ถึง สามสี่ห้า เลยนะฮะแล้วก็ยังมีทางพิเศษศรีรัตน์ด้วยนะครับรวมถึงรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยนะฮะเรียกว่าตอบโจทย์การเดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลยแหละครับเอาละว่าแล้วนะฮะเราเข้าไปดูแบบบ้านกันเลยดีกว่าครับ และบ้านที่เราจะพามาชมกันในวันนี้นะฮะนี่คือบ้านแบบ ABIA นั่นเองนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตรนะฮะสี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องทานอาหาร หนึ่งห้องรับแขกนะครับและก็สามที่จอดรถเลยคุณผู้ชมครับตามมาเลยฮะตรงนี้คือหน้าบ้านนะฮะสามารถจอดรถได้ถึงสามคันเลยนะครับถือว่าให้พื้นที่จอดรถมากว้างมากๆนะครับผมแล้วก็พื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยก็ใช้ได้เต็มที่เหมือนกันนะตามเข้ามาเลยฮะว่าข้างในบ้านจะเป็นยังไงบ้าง เอาละฮะตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องนั่งเล่นกันแล้วนะครับผมซึ่งเพดานนะฮะสองเมตรกว่าเลยนะครับผมทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งมากรวมถึงบวกกับพื้นกระเบื้องนะฮะที่ทำเป็นสีอ่อนนะก็ทำให้ดูกว้างมากขึ้นด้วยถัดมาจากโซนนั่งเล่นนะฮะก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเชื่อมต่อกันเลยไม่มีการกั้นห้องนะฮะทำให้โซนตรงนี้ทั้งห้องนี้ดูโล่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับข้างๆนี้นะฮะมีห้องเป็นห้องอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยทำเป็นห้องนอนเอาไว้นะฮะแต่ความจริงแล้วเราสามารถที่จะ adapt เป็นห้องอื่นได้นะฮะห้องทำงานห้องของน้องห้องเก็บของห้องโอ้ได้หมดเลยแล้วแต่คุณผู้ชมจะ create ห้องนี้เลยนะครับผมนะหรือว่าจะทำเป็นห้องของผู้สูงอายุก็ดีเหมือนกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องขึ้นลงบันไดแบบหลายๆ ครั้งนะฮะถัดมาก็จะเป็นห้องครัวครับห้องครัวตรงนี้เนี่ยทางโครงการทำให้ดูเอาไว้เป็นตัวแบบเฉยๆนะฮะที่จริงแล้วเขาจะเป็นห้องโล่งๆมาแล้วก็กั้นห้องให้แบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะง่ายต่อการควบคุมกลิ่นนะครับและพื้นก็ยังเป็นต่างระดับด้วยนะฮะตรงนี้จะต่ำกว่าห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้การล้างการขัดเนี่ยทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมสามารถทำเคาน์เตอร์แบบนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะดีไซน์ออกมาในแบบที่คุณผู้ชมต้องการได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วตรงนี้คือประตูหลังบ้านนะฮะก็สามารถจะเดินทางเข้าออกสะดวกในการที่จะเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆเหมือนกันนะครับสุดยอดมากอืมข้างล่างยังมีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องด้วยนะครับนี่เลยฮะก็จะแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งให้นะฮะ American Standard ครับผมสุขภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานนะครับก็ถือว่าโล่งมากเหมือนกันนะฮะห้องน้ำนี้ก็ให้มากว้างขวางมากเหมือนกันนะครับผมถือว่าใช้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับเอาละฮะตอนนี้เราก็มาถึงชั้นสองกันแล้วนะครับชั้นสองนะฮะจะมีห้องนอนทั้งหมดสามห้องนะครับเป็นห้องนอนปกติสองห้องแล้วก็ Master Bedroom อีกหนึ่งห้องนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนจะไปที่ห้องนอนเนี่ยตรงนี้ครับทางโครงการเนี่ยให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ สามารถจะให้เรามาทำฟังก์ชันต่างๆได้เลยตรงนี้นะฮะอย่างอย่างที่เขาทำมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นโซนอ่านหนังสือนะฮะแล้วก็หรือเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆ มีตู้เย็นตรงนี้ด้วยนะฮะก็น่ารักดีหรือว่าบ้านไหนมีเด็กนะฮะก็สามารถทำเป็นโซนของลูกๆ เอาไว้ทำกิจกรรมที่สร้างเสริมจินตนาการอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเอามาห้องนอนห้องแรกครับผม อันนี้แค่ห้องนอนปกตินะฮะมีที่ที่ทำเป็นวางโต๊ะอ่านหนังสือได้นะฮะโซนทำงานได้ มีที่แขวนเสื้อผ้าอยู่ทางนี้นะฮะสามารถเก็บเสื้อผ้าได้ และห้องนี้ฮะกว้างขวางพอที่จะวางเตียงประมาณ ห้า ฟุตได้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเราถ้าเราเลื่อนเตียงมาอยู่ตรงกลางระหว่างผนังเนี่ยนะฮะสามารถที่จะวางโต๊ะข้างหัวเตียงได้ สอง ตัวเลยนะสุดยอดมากๆนะครับผมแล้วก็ห้องน้ำแยกโซนเปียกกับโซนแห้งให้เรียบร้อยด้วยเหมือนกันนะครับผมนะห้องนี้มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ว่าโซนการวางเตียงจะเล็กลงมาหน่อยนะฮะแต่ก็ยังสามารถจะใช้พื้นที่ในตัวบ้านได้อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับผมซึ่งเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นการเก็บเสื้อผ้าแบบแขวนนะฮะส่วนห้องนี้จะมีตู้เสื้อผ้าให้ ห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาจะต้องตั้งไว้ที่ชั้น สอง ช่วงหน้าบ้านของทุกแบบเลยนะฮะก็สามารถที่จะตกแต่งได้เต็มที่เลยนะฮะมีพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะที่จะให้เราสามารถเพิ่มเฟอร์นิเจอร์เข้าไปได้นะฮะแล้วก็รวมถึงผนังเนี่ยก็มีพื้นที่ให้เราได้ตกแต่งได้อีกเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับ Walk in closet มาในตัวเลยนะฮะ เสื้อผ้า เก็บได้เลยฮะตรงนี้ เครื่องประดับต่างๆนะฮะรวมถึงห้องน้ำโอ้ห้องน้ำนี้ก็ใหญ่มากเหมือนกันนะเนี่ยนะแยกโซนแห้งกับโซนเปียกให้เรียบร้อยนะฮะที่นี่เขาแยกให้ทุกๆชั้นเลยนะครับผมก็เรียกว่าอำนวยความสะดวกให้เต็มที่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังมีการทำชั้นวางเคาน์เตอร์ ชั้นวาง เครื่องอาบน้ำต่างๆ ได้อีกเยอะมากมายเลยนะครับ ห้องน้ำนี้ก็เจ๋งมากเหมือนกัน นะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนของ Clubhouse ขนาดใหญ่นะฮะที่มีทั้งฟิตเนสนะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย รวมถึง Co-working Space แล้วก็ Educational Playground ตรงนี้นะฮะให้ลูกๆหลานๆของคุณผู้ชมเนี่ยได้มาฝึกทักษะกันด้วยนะครับและถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการ Kanasiri ราชพฤกษ์ สามสี่หก นะครับสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับและอย่าลืมนะฮะฝากกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ Estopolis นั่นเอง ครั้งต่อไปจะพาไปชมที่ไหนอีก ติดตามให้ดีนะครับ วันนี้ไทยลาไปก่อน สวัสดีครับ